Tier list ที่ผมจัดเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราต้องมาคุยก่อนนะครับว่าหลักๆเนี่ยที่ทำก็ tier list แหละเออเอาก็มันตรงตัวนะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวคุยก่อน อย่างแรกเลยผมอยากคุยถึงตัวคาตาคุริกับกราฟที่มันเพิ่งปรับ ตัวอื่นๆที่ปรับมาส่วนตัวที่ดูเนี่ยมันไม่ค่อยต่างจากเดิมสักเท่าไหร่และเล่น patch นี้ลำบาก แต่ว่าในส่วนของกราฟเนี่ยข้อดีเลย เอานิกะเป็นสารตั้งต้นนะครับเพราะเจอทุกเกมนะ มีหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เข้าไปไม่เจอเลยวะผมบอกตรงๆนะทำไมกูเจอเหมือนเดิมเลยวะ <laughs> แม่งไม่ต่างกันเดิมเลย คือตอนนี้ก็ยังเจออยู่นะ แต่เราคุยกันว่านิกะสู้กราฟเนี่ยเอากันตรงๆนะ กราฟแม่งฆ่าได้เฉยเลย คุยกันตรงๆนะ เออ เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยเก่งกับพวกกัปตัน และยิ่งเป็นร่างคิดรอเนี่ยเป็นร่างคิด ยิ่งตีกราฟเลือดยิ่งเด้งนะครับ เพราะแม่งเด้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมทีนี้ผมเลยอยากบอกว่าเอาคุยถึงกราฟก่อนนะ มาเล่นได้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถไปกันไคโดวิ่งได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะเก่งกับตัวกัปตันเท่านั้นน่ะ แชง อ่า นิกะ คิดรอ ไอไอที่มันเป็นตัวสารตั้งต้นอ่ะ ไม่ใหญ่อะไรเงี้ย มันจะสู้ได้แค่นั้นนะ หลักๆคือได้แค่นั้นจริงๆ ส่วนตัวละครอื่นๆ อย่าง อ่า อะไรอ่ะ โซโล อย่างเงี้ย อ่ะโดนละ เดี๋ยวนะ ไคโดวิ่งโดนละ คิดรอก็ จริงๆเนี่ยจะบอกว่าคิดรอจะบอกว่า กราฟแพ้จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเล่นล่างรอก่อนโดนตัดเลือดทีคิดรอแม่งเล่นเลือดมันก็ไม่เด้งแล้วไง มันก็เลยจบอะไรเงี้ยคือมันยังเป็นสายโล่ที่ แพ้ตัดเลือดอยู่ดีเหมือนไม่ใหญ่ ผมเลยมองว่าถ้ามันกันสถานะด้วยที่แม่งจะ perfect เลย แต่มันไม่มีก็เลยตามนั้นนะครับ เดี๋ยวขอคุยโล่ต่อเลยนะ อันดับแรกโล่ที่จะต้องให้คือนิกะ อันดับสองคือแม่ใหญ่ อันดับสามคือกราฟ แต่อยู่ในนี้นะ อันดับสี่คือเทลโบ จริงๆเนี่ยอันดับสองเนี่ยคือเทลโบกับแม่ใหญ่คือใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันมากนะ เนื่องจากว่าเทลโบเนี่ยมันสามารถเล่นแนวบูได้ ไปธงสองของศัตรูแล้วบูแม่งเลยโดยที่เราไม่ต้องแคร์นะ อันดับต่อมาคือโล่ให้ก็ต้องเป็นบูครับ เพราะบุ๊กยังไงก็ยืนแข็งอยู่ดีแข็งจริงๆ นิกะฆ่าได้ไหม ได้ถ้าเกรดธงต่ำกว่าแปดสิบ แต่ถ้ามากกว่าเอาลงยากอยู่ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีจังหวะฆ่าเนื่องจากว่าโดนนิกะ skill สองกระทืบตายได้เหมือนกัน ถ้านิกะเปลี่ยนเป็นหมัดและโดนกระทืบ เจ็บบอกเลยครับ เจ็บ เจ็บมากครับ คือแม้ว่าไม่ตายแต่เกือบตายอ่ะ หลังจากนั้นก็อาจจะรอ skill สองหรือไม่ก็ skill หนึ่งอีกที แต่ส่วนตัวให้ skill สองอีกที เช่น ครั้งแรกวานอน ครั้งที่สอง skill กระทืบคือตาย หรือกระทืบสองทีก็ตายเช่นเดียวกัน แล้วตอนที่บู๊กับบุ๊กอยู่คือบุ๊กเด้งเลือดไม่ได้ ยังไงบุ๊กก็แพ้นะครับ แค่อยู่ได้นานแค่ไหนแค่นั้นเองเนาะ อันดับต่อมาในส่วนของยาซอฟเนี่ยบอกตรงๆฮะว่ารับมือกับนิกะได้ดี ดีในกรณีที่ perfect dodge ได้ ย้ำ perfect dodge ได้เท่านั้น ถ้าไม่ได้ตายยังเขียด <laughs> ครับ คือบุ๊กเนี่ยกันได้ดีกว่ายาซอฟนะกราฟกันได้ดีกว่ายาซอฟ คือยาซอฟอยู่ rank ล่างๆ แต่ก็ยังเล่นได้เนาะ ส่วนเซตโต้ครับ ก็ให้เป็นอันดับสองเหมือนกัน คือเซตโต้แม่ใหญ่แล้วก็เทลโบ อันดับสองเหมือนกัน เพราะเซตโต้กันได้ทุกตัว กันได้ทุกตัว แต่อันนี้ที่ผมเล่นมาแล้วนะ ผมมีเซตเหรียญใส่โจมตีเข้าไปแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเป็นแต่เกาะกับเลือดใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนจากเลือดอะเป็นโจมตีแม่งค่าคิดรอได้ว่ะตีสองทีคือคิดรอเด้งอาจจะ สี่พัน ห้าพัน เลยอะโดน สามสี่ ดอกคิดรอยังไม่ทันดึงอะว่าง่ายๆนะครับก็โดน damage ไปเยอะละ เลยบอกว่าเซโต้เล่นได้เนาะแต่ใส่ไปโจมตีนะครับถ้าไม่ใส่โจมตีเล่นไม่ได้เนาะอันดับต่อมาส่วนของจินเบอันนี้คือรับมือได้ดีทุกกับทุกตัว ยกเว้นคิดรอเหตุผลมึงหน้าด้านดึงธงกูแค่นั้นเองส่วนนิกะสบายเพราะว่าคือมันแพ้ตัวละครที่มีดึงธงไม่สนใจอ่ะ มันแพ้ นะเช่นไม่ใหญ่เปลี่ยนเป็นสาย วิ่งแล้วดึงธงอันนี้แพ้คิดรอแพ้แต่ไม่แพ้นิกะนะครับไม่แพ้นิกะนะเพราะว่าธงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำอะไร จินเบไม่ได้เหมือนกันคล้ายๆกับบุ๊กแต่จินเบมีข้อดีกว่าตรงที่ว่ามันยังเด้งเลือดได้ส่วนบุ๊กมันเด้งเลือดไม่ได้มันต่างกันที่ตรงนี้แต่แข็งทั้งคู่ ใครมีตัวตามนี้คือเล่นได้เลยส่วนต่อมาสายวิ่งเราคุยถึงสายวิ่งก่อนเพราะตัวน้อยจัด มีแค่คิดรอกับคิงครับและอีกตัวหนึ่งคือเลลี่เลลี่อยู่ที่จังหวะในการ perfect dodge ดังนั้นผมจะไม่พูดมากนะอยู่ที่คน dodge ได้เยอะหรือน้อยนะครับส่วนคิดรอเล่นได้แน่นอนนะแล้วก็ในส่วนของคิงคือได้แน่นอนแต่คิงปกติมันได้แค่ ดึงธงแรกตรงกลาง หลังจากนั้นเนี่ยอยู่ที่จังหวะแล้วว่าคุณจะดึงธงอื่นได้ไหมหรือระหว่างธงเนี้ยแบบ เราบินมาอยู่เงี้ยนิกะแม่งช็อตเลยก็ เห็นปะติดชะงัก <laughs> เออมันติดตรงนั้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังปวดอยู่ดีอยู่ที่จังหวะในการเล่นแล้วกันเนาะแบบถ้าคุณหาลู่ทางไปดึงธงได้ก็เอาเลยอะไรก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่จังหวะครับยังไงก็ดีอยู่ดีสำหรับคิงนะไคโดวิ่งเนี่ย ยู เอส แล้วนะแต่คิงอยู่ที่เดิมทางนั้นที่เป็น legend เหตุผลเพราะระหว่างธงกับธงดีที่สุดเพราะไวที่สุดในเกม นั่นเอง ในส่วนของไคโดวิ่งเนี่ยถ้าเจอนิกะเจอแม่ใหญ่ยังไงก็ดึงธงลำบากอันนี้เอากันตามตรงนะเจอบุ๊กนี่ยิ่งไม่ต้องพูดเลยเจอเทอร์โบหนักกว่าเดิมอีกครับมันยังไงก็ลำบากเอาง่ายเจอตัวแม่งแม่งก็ลำบากหมดแหละโอเคนะเคลียร์สายวิ่งจบดังนี้ อันดับต่อมาคุยถึงสายหมัดเอาจากคาตาคุริก่อนเนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่เพิ่งอัพมาเราคุยกันตามตรงนะครับว่าอัพมาเก่งขึ้น แต่ทีนี้มีหลายๆคนถามว่าเฮ้ย แม่งเก่งงี้อัพดีปะวะอะไรเงี้ยเป็นคำถามนะครับผมตอบอย่างนี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีตัวละครอยู่แล้วถ้าเวลแปดสิบก็เล่นอย่างนั้น หกสิบอย่าเพิ่มจบเท่านั้นเพราะตัวนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเหมือนกับโซโล โดยที่มันแพ้ตัวสถานะจัดๆเหตุผลที่ผมไม่ให้อัพเพราะห้าปีเป็นไปได้มากๆจะเป็น patch ของตัวสถานะ โอเคไหมครับซึ่งไอ patch สี่จุดห้า ปีเนี่ยมันไม่มีตัวสถานะเลยยามาโตะหมัดเราไม่นับนะเพราะไม่มีใครใครหยิบนะที่เราจะนับคือแค่คิดรอ แชง นิกะ เห็นปะส่วนใหญ่ตัวมันไม่ค่อยมีสถานะสักเท่าไหร่ patch สถานะคือโดนสถานะทีเดียวถึงตายเช่นเปลอส เห็นปะเช่นตัวกิวอะไรอย่างเงี้ยมันคือตัวสถานะไง patch นี้มันไม่ใช่นะครับอาจจะห้าปีถ้าห้าปีหมายความว่าสมมุติถ้ามันมาจริง คาตาคุริเล่นไม่ออกนะครับใช่ฮะถึงแม้ว่าคุณจะ skill one shot นิกะตายก็จริงแต่ถ้าเจอ patch สถานะผมบอกเลยครับคาตาคุริคือขนมหวานเช่นคุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณลงไปแล้วเจอแต่เปลอส คุณจะเล่นยังไง เห็นปะมันเล่นไม่ได้เห็นปะผมเลยบอกว่าอนาคือตอนนี้มันเล่นได้เว้ยแต่ไม่ใช่ว่าห้าปีมันจะเล่นได้ ดังนั้นแยกก่อนผมเลยไม่อยากให้อัพเพราะกลัวอัพแล้วจะเสียฟรีแต่ถ้าใครอยากจะอัพก็แล้วแต่ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่คาตาคุริกับโซโลมันต่างกันเนี่ย คาตาคุริเป็น sup ไม่ได้นะครับโซโลเป็น sup ได้นะครับและคาตาคุริกับอุตะต่างกันตรงไหน อุตะขั้นต่ำเนี่ยเจอ patch มีสถานะก็จริงแต่อุตะก็ใส่สถานะกลับได้เช่นกันและตอนใส่สถานะกลับเนี่ยมันเด้งโล่ด้วยไอตอนชิวนี่แหละที่เป็น skill ฟรีอ่ะ งงปะอีกฝ่าย skill มาคือมันฟรีมันฟรีเป็นหนึ่งดอกอ่ะไอดอกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นสถานะเช่นนิกะช็อตอย่างเงี้ยเห็นปะมันเลยผมเลยบอกว่า มันเป็น sup ก็ไม่ได้การสถานะก็ไม่ได้คือคุณต้อง perfect dodge เท่านั้นเนี่ยมัน มันค่อนข้างลำบากผมเลยมองว่าไม่เหมาะ นั่นเองนะฮะสำหรับตัวคาตาคุริแต่ patch นี้เล่นได้นะแต่อนาคตผมตอบไม่ได้นะถ้าใครอยากอัพแล้ววันหนึ่งเล่นไม่ได้โทษกันไม่ได้นะถือว่าผมแจ้งแล้วแต่ถามว่าอยากเล่นเช่นสมมติเฮ้ย patch อนาคตก็จริงว่ะการสถานะสมมติสมมตินะเป็นเปลอสสมมติสมมติก่อนสมมติเฉยๆนะถ้าเป็น patch เปลอสเช่นเอ้ยแม่งลูกกวาดเยอะว่ะ patch นั้นคุณใส่กันสถานะลูกกวาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลับมาเล่นได้ ผมไม่ได้บอกว่าเล่นไม่ได้เลยนะโอเคป่ะมันเล่นได้อาเช่น patch นี้เราไม่ต้องใส่กันช็อตก็ได้เพราะว่าเรา one hit นิกะตายแต่ patch หน้ามันอาจจะไม่ใช่ one shot อาจจะเป็นหินก็ได้เป็นลูกกวาดก็ได้เป็นสั่นก็ได้คุณก็แค่ไปใส่เหรียญกันสั่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สั่นแป๊บเดียวคุณก็ไม่ตายแล้วไงหรือใส่กันไปลอส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไม่โดนลูกกวาดจนตายแล้วไง ได้เหมือนกันผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้เลยนะซึ่งมันมีทางแก้แต่แก้แบบนั้นไหมถ้าคุณโอเคก็เล่นได้โดยใส่เป็นโจมตีสี่ช่องเกาะสามช่อง อีกสองช่องก็คือใส่ในส่วนของ อ่ากันสถานะไปอะไรเงี้ยก็ลองคำนวณดู และกันนะครับ อันดับต่อมาในส่วนของโล่นิกะผมจะไม่พูดนะปล่อยปล่อยผ่านเลยนะไม่ไม่อยากก็ไม่พูดเพราะเมื่อกี้พูดหมดแล้วมาต่อมาคือช้างเขียวบอกตรงๆเขาว่าเล่นลำบาก จริงๆส่วนตัวเนี่ยผมอยากให้อยู่ S แต่โดยเบื้องต้น patch เนี้ยไม่ได้เจอแต่นิกะไม่เจอตัวอื่นด้วยซึ่งหน้าที่ของแชงหลักๆคือฆ่าแค่สายวิ่งพอ นิกะส่วนใหญ่ที่เราเล่นเนี่ยอยู่แต่ธงไม่ออกดังนั้น เล่นแค่วิ่งพอละวิ่ง ดึงธงไม่ได้ทุกอย่างก็จบ และวิ่งทุกตัวส่วนใหญ่แพ้แชงนะครับ ผมเลยให้แชงอยู่ที่เดิมมันเล่นได้ ส่วนสไตล์ค่าวิ่งอุตะเช่นเดียวกันครับค่าวิ่งแต่ถ้าจังหวะไหนค่านิกะได้เช่นพุ่งใส่นิกะอ่าอย่างนิกะพลาดใช่ไหมพุ่งปุ้งเลือดมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไงจากนั้นค่อยตึงและฆ่าแม่งเลย โซโลนะครับก็ถือว่ายังเล่นได้เหมือนเดิมเนาะค่าวิ่งได้ค่าโล่ได้ค่าค่าได้ทุกตัวอยู่ที่จังหวะอีกฝ่ายพลาดไหม ถ้าพลาดตอนเราอาชูล่าก็เรียบร้อยเนาะส่วนโรเจอร์ถามว่าเล่นได้ไหมส่วนตัวเน้นเป็นแถวสอง หลักๆคือแค่คามุสลิกับ skill สองพอเล่นแค่นั้นพอรอจังหวะ boost เล่นปาดเรื่อยๆแค่นั้นพอสวยๆแค่นั้นแค่นั้นพอนะมันเหมือนคาตาคุริเอาง่ายๆมันคาตาคุริกับโรเจอร์มันเหมือนกันแต่ต่างตรงที่ว่าคาตาคุริต้องเล่นในธงโรเจอร์ไม่ต้องครับปาดแม่นทุกที่อ่ะ อยู่ห่างๆปาดเรื่อยๆเล่นแค่นั้นพออย่าบู๊นะสำหรับตัวโรเจอร์นะถ้าใครเล่นอย่าบู๊นะครับบู๊ไม่ได้นะ แชงน้ำเงินครับไอตัวนี้บอกเลยว่าเล่นได้ทุกที่อยู่ที่อีกฝ่ายพลาดตอนเราเคาน์เตอร์ไหมถ้าใช่และตอนที่เราฆ่าสองตัวขึ้นไปเก็บเรียบนิกะก็ไม่รอดผมเลยเอาขึ้นมาด้วยเพราะมันเล่นได้บางเกมเล่นได้จริงแม่งฆ่าแปดเลยนะบางเกมฆ่าไม่ได้คือแค่สองตัวเท่านั้นโอเคส่วนฮูฮูเอาขึ้นมาเพราะว่ามันรับมือกับนิกะได้ดีและถ้านิกะที่ยังไม่เพิ่ม stack ฆ่าได้บอกเลยว่าฆ่าได้โอเคไหมแต่ถ้าเพิ่ม stack แล้วหนีไปให้ห่าง <laughs> ครับเป็นดังนี้แล้วกันเนาะก็ทั้งหมดเป็น tier list ที่ผมจัดมาแล้วก็เป็นข้อสรุปโดยดังนี้อันนี้คือ อ่าซีซั่นที่หนึ่งร้อยสิบสองส่วนซีซั่นใหม่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับจริงๆไม่กะจัดแต่เนื่องจากว่าหลังจากที่อัพ patch มาเนี่ย buff คาตาคุริกราฟเล่นได้เลยเอาขึ้นมาให้ดูแล้วก็มีในส่วนของ บางตัวละครที่เล่นไม่ได้ก็กลับมาเล่นได้ ก็เลยเอามาให้ดูเป็นตรงนี้ใครมีตัวละคร เอส เอส ตัวไหนอยู่ในนี้ เล่นได้ทั้งหมดโอเคไหมถือว่าผมบอกแล้วนะครับส่วนที่เหลือก็ลองชั่งใจดูแล้วก็ถ้าตกหล่นตัวไหนไปจะเม้นข้างล่างก็ได้เผื่อเออผมลืมอะไรเงี้ยเผื่อลืมถ้าเผื่อลืมก็เป็นดังนี้แล้วกันนะสำหรับการจัด tier list ที่ผมจัดเอง